สวัสดีจ้า ยายจอยสวีเดนจ้า มื้อนี้มาเบิ่งฟาร์มเด้อค่ะเด้อ ฟาร์มข้าวเด้อจ้าเด้อนี่ สวนข้าวฟาร์มข้าวจ้า ข้าวบ้านสวีเดนจ้า ข้าวบ้านสวีเดน เป็นฟาร์มใหญ่ ย้อนแสงได้จักหน่อยเด้อจ้าเด้อ ย้อนแสงได้จักหน่อย ฟาร์มข้าว นี่จ้ะ นี่คือต้นข้าว ฟาร์มข้าวนะคะ นี่คือต้นข้าวเขาค่ะ นี่คือต้นข้าว ต้นข้าวสวีเดนจ้ะ ต้นข้าวยุโรป อันที่เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดขนมปังนี่จ้ะ เดี๋ยวยายจอยสิให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งไปเรื่อยๆ ชมไปเรื่อยๆ ไกลๆ พุ้นจ้ะ ไป ยายจอยสิพาไป ฟาร์มข้าวใหญ่อยู่จ้ะ พาไปเบิ่งวิวนำเด้อค่ะ มันอันนั่นได้จักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวยายจอยสิขึ้นไปเทิงพุ่น จั่งย่างบ่สะเทือนหลายจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ไกลๆ พุ้น มีแต่ฟาร์มข้าวเด้อจ้ะนั่น เป็นนาข้าวของเขาเจ้าเนาะ บ่คือบ้านเฮาเด้อจ้ะเด้อ นาข้าวค่ะ จักหน่อย อันนี้มันเป็นหมากแล้วจ้ะนี่ หั้งบ่ทันแก่ ถ้าแก่ก็สิเหลืองคือข้าวบ้านเฮาน่ะจ้ะ สิเหลืองคือข้าวบ้านเฮาน่ะจ้ะ ก็อยู่ใกล้กันจ้ะ อยู่ใกล้กันแน่อยู่ แต่น้ำเพิ่นบ่ได้หดน้ำมันแล้วตอนนี้ เพราะว่าบ่ได้ให้น้ำมันแล้วจ้ะ บ่ให้น้ำมันแล้ว เพราะว่าน้ำ ให้น้ำอีกบ่ได้ค่ะ เพราะว่าข้าวมันสิเหลืองแล้วจ้า ข้าวมันสิเหลืองแล้ว ข้าวมันสิเหลืองแล้ว ข้าวมันสิเหลืองแล้วจ้ะ พาย่างเลาะป่าข้าวเด้อจ้ะเด้อ ป่าข้าว นาสวีเดน ป่าข้าว อันมาคั่นหม่องนี้ หม่องนี้ก็เป็นหยังนี่ หม่องนี้แม่นสวนหมากยูกุบะ สวนมักยูคูบา นี่ เดี๋ยวเฮ็ดสระเพิ่นก่อนนะจักหน่อย Hej hej.
Hej hej!
Jag kommer idag med.
Ja.
<laughs> Jag tar foto först.
Ja.
Jag kommer. ทักทายอันเจ้าของสวนอยู่คูบาแม่จ้า แต่ว่า หน้าเขาเพิ่นก็มีอยู่ข้างๆกันค่ะ หน้าเขาเพิ่นมีอยู่ข้างกัน เดี๋ยวสิ ให้เบิ่งฝุ่นมีคนเก็บหลายอยู่จ้ามื้อนี้ สิให้เบิ่งดอกไม้ดูจ้ะ มันเชิดแดดมีดอกไม้ก็มีจ้ะ ดอกไม้ สิไปพาไปเบิ่งสวนเขาอีก ฟาร์มหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ สิพาไปเบิ่ง Hej hej. เดี๋ยวยายจอยสิ พาเบิ่ง
Har du bara fotograf? Bara fotografera, sa han.
ฮะ
Har du bara fotograf?
เดี๋ยวเข้ามา นี่แม่จ้าเบิ่งหน้าเขาข้างนอก หน้าเขาเมิดได้จ้ะ อันนี่บ่ทันได้แก่นี่ นี่จ้ะเนี่ยมันบ่ทันได้แก่นี่ มันเป็นจั่งซี้นี่เห็นบ่นี่ บ่ทันได้แก่เด้จ้ะเนี่ย เห็นบ่มันบ่ทันได้แก่ มันหอก็ออกรวงคือข้าวบ้านเฮาล่ะจ้ะ พุ่นแม่นหมดพุ่นจ้ะ ไกลๆแม่นหมดจ้ะ แม่นหมดเด้อจ้ะเด้อพุ่นไกลๆพุ่น เดี๋ยวยายจอยสิถ่ายให้เบิ่งหม้องเหลืองๆนั่นมันคือ มันเนิน Ja, jag tar
Fotograferar du här? Ja, det tar fint här.
Ja, jag tar bild.
Ja, det tar fint här.
<laughs> Ja, jag tar till
Det de honungsöt var förra året.
Ja, jag tar till mamma.
Det är jävla torrt ju.
Ja, jag tar till mamma bild till mamma i Thailand. แม่จ้ะ แล้วมาจาดยายจ่อย <laughs> มาจาดยายจ่อยยายจ่อยก็ตกใจเหมือน พุ่นแม่จ้ะวิวงามงามเบิ่งดูพุ่น วิวงามแม่จ้า โอ้ยงามได้งามเด้ยายจ่อยสะออนแม่นหมดเด้จ้ะนั่นเขียวๆอยู่ไกลๆพู้นแม่นหมดจ้ะ อยู่ไกลๆแม่นหมดจ้ะพุ่น แม่นหมดพุ่นละแวกพุ่น แม่นหมดค่ะ ฟาร์มเขาหมด ฟาร์มเขา แม่นหมดจ้า นาข้าว ของคนยุโรปเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ แม่นหมดพุ่นก็แม่นพุ่น พุ่นฝั่งทางพุ่นก็แม่นพุ่นทางอัน เนินสูงๆพุ่นก็แม่นเลยจ้ะพุ่น เนินสูงๆพุ่น สูงข้างเลาะป่าแม่นหมดจ้ะ แม่นหมด ข้าวงามข้าวเพิ่นงาม นี่หม้องเขียวเขียวคนละสี ฝั่งทางพู้นเขียวแก่พู้นอันเขียวออกสีฟ้าๆพู้นแม่นแก่แล้วจ้ะแก่แล้ว พร้อมสิเก็บแล้วค่ะพู้น สิออกสีฟ้าสีออกสี เทาๆแหมจ้ะนั่นแหม หม้องหั้นสิได้เก็บแล้วได้เกี่ยวแล้วนี่ ที่หม้องยายจอยสิให้เบิ่งได้เก็บเด้อจ้ะเด้อ กับหม้องนี้ก็สิได้เก็บได้เกี่ยวแล้ว ถ้าเป็นหม้องเขียวๆนี่ เขียวๆนี่ มันหอก็ออกฮวงค่ะ ออกฮวง มันหอก็ออกฮวงแล้วก็ หอก็ถอกฮวงแหมจ้ะคันแม่นบ้านเราก็ออกรวงใหม่ๆเฮ็ดข้าวเม่าได้แหมจ้ะ นี่หม้องนี้เฮ็ดข้าวเม่าได้ แต่หม้องพู้นพร้อมที่สิเกี่ยวสิเก็บจ้ะ ไกลๆพู้นหม้องพู้น
Jag visar dig vad du ska vara.
วิวก็งามค่ะ เบิ่งฟ้าไปนำ ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะมื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใส ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะมื้อนี้ ท้องฟ้าแจ่มใส
Ja, du kan inte filma.
Ja.
Kommer ägaren här nu till denna åkern?
Ja, jag färdig snart.
Va?
Jag färdig snart.
Kan inte filma åkern för? <laughs>
<laughs>
Nej, ägaren till åkern.
Ja. Jag fick det till mamma. Titta.
Filmar du det nu?
Ja, titta mamma kan titta den. Det fin väder idag. <laughs> เฒ่าแก่เลามาจาดหนูจ้ะ <laughs> จาดยายจ่อยตกใจหมด เอ้ย คือถ่ายแต่รูปแท้ว่าซั้นว่า <laughs> เฒ่าแก่ก็ได้ <laughs> เอาส่ำนี้กันเด้อจ้าเด้อ <laughs> เฒ่าแก่มาจาดยายจ่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจ่อยด้วยจ้าส่ำนี้ก่อนจ้าหวัดดีจ้าจั่งพ้อกันใหม่